ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast นะครับ ในวันที่ผมกำลังอัด Podcast อี พี นี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่น้องๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการสอบปลายภาคนะครับ หรือ Final Examination นะครับ ก็เป็นช่วงที่ถ้านึกย้อนกลับไปในสมัยผมเรียนนี่ก็เป็นช่วงที่เครียดที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ มันไม่ได้เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวนะครับ มันเกิดขึ้นวนลูปซ้ำๆๆๆนะครับ อะไรที่เป็นกรรมเดิมๆที่ทำเอาไว้นะครับ คือตอนเรียนไม่ตั้งใจฟังอาจารย์นะครับ ตอนเพื่อนๆติวกันก็ไม่ได้สนใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทบทวนสิ่งที่ต้องรู้ต้องเข้าใจในหนังสือหนังหามาตลอดทั้งเทอมเนี่ย มาใช้กรรมเอาตอนที่จะต้องอ่านหนังสือเพื่อไปสอบปลายภาค แล้วเราจะทำยังไงกับการสอบเนี่ย เราจะต้องไป เข้าห้องสอบโดยที่ตอบไม่ได้ไม่รู้ไม่เข้าใจ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยถูกไหมครับ นั้นผมเข้าใจดีนะฮะว่าน้องๆที่กำลังอยู่ในช่วงสอบปลายภาคเนี่ยมันมีความเครียดมันความวิตกกังวลสูงมาก ในทะยาน Daily Podcast นะครับมีน้องๆหลายคนเลยครับที่เรียนอยู่ในชั้นมหาวิทยาลัยแล้วก็เข้ามาถามมาคุยนะครับหนึ่งในคำถามยอดฮิตที่ผมจะเจอเลยคือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการสอบปลายภาค แล้วก็กังวลมากเลย มีความเครียดมากเลย อยากจะขอคำแนะนำผมก็จะตอบเป็นคำถามกลับไปก่อนนะครับว่าไอ้ที่คุณเครียดที่คุณกังวลเนี่ยคุณกังวลเรื่องอะไร แน่นอนคำตอบซะร้อยละร้อยเลยนะครับ ก็คือกลัวที่จะเกรดออกมาไม่ดีนะครับ บางคนนะครับผมก็ถามว่าเกรดออกมาไม่ดีเนี่ยแล้วตอนนี้เกรดเท่าไหร่นะครับ ไอ้ประเภทเกรดสองกว่าเนี่ยผมก็คิดว่าโอเคน่าเห็นใจอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีนะฮะเกรดผิดนิดเดียวนะฮะทำอันไหนติด F หรือได้เกรดไม่สวยขึ้นมานี่มันอาจจะผลักตัวเองตกลงไปอยู่ปากเหวได้เลยนะครับ คือสองต้นๆแล้วมันตกไปต่ำกว่าสองเนี่ยมันจะเรียนไม่จบเอานะครับแต่ว่าก็มีนะฮะน้องๆที่บอกว่าก็เนี่ยได้ A มาตลอดนะครับก็ก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ A อันนี้ก็เรียกว่าไม่รู้จะกังวล ไปกับเขาด้วยดีหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนว่าความกังวลเรื่องนี้เนี่ยมันผมว่าดูถูกกันไม่ได้แต่ละคนมีมาตรฐานแล้วก็เป้าหมายในชีวิตที่ไม่เหมือนกันแต่ประเด็นของ อี พี นี้มันอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ที่เราเรียนอยู่เราศึกษาอยู่เนี่ย เราเคยตั้งคำถามไหมว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรนะครับ เราเรียนไปเพื่อเกรดหรือเปล่า เราเรียนไปเพื่อที่จะให้ได้ใบปริญญาเรียนจบมาใช่ไหมนะครับแน่นอนสำหรับหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าคำตอบคือใช่เพราะว่าอะไรครับน้องๆหลายคนแบกรับความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านผู้มีพระคุณที่ส่งเสียให้เรียนอยู่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ยังหาเงินเองไม่ได้นี่ครับบางน้องๆบางคนเนี่ย ทำงานหาเงินเรียนได้ตัวเองเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าน่าชื่นชมมากแต่อันนี้ถือเป็นปริมาณเป็นจำนวนน้อยมากๆครับสัดส่วนน้อยมากๆเทียบกับ เก้าสิบ ก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นน้องๆที่เรียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ยังต้องส่งเสียอยู่เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความเครียดจากความคาดหวังตรงนี้แน่นอน เพราะว่าก็คงไม่อยากให้ใครผิดหวังถูกไหมครับ สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีที่เราต้องใช้ไปเนี่ย เราเรียนไปเพื่ออะไร แน่นอนนะครับ ต้องเรียนเพื่อให้ได้เกรดที่ดี เรียนเพื่อให้ได้ใบปริญญา ใบวุฒิบัตรที่จบออกมา แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากจะให้เรามองสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า lifelong learning นะครับ คือการศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาตลอดชีวิตคืออะไรครับ อะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาทักษะความรู้ แล้วก็ความสามารถส่วนตัว ให้ดีขึ้นทีละน้อยนะครับ ซึ่งเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วก็ในห้องเรียนที่จะช่วยผลักดันให้คนคนหนึ่งเนี่ยไปประสบความสำเร็จแล้วก็สั่งสมการเรียนรู้นั้นเนี่ยไปเรื่อยๆตลอดชีวิตของคนคนนั้น งั้นต้องตั้งคำถามครับว่าที่คุณกำลังเรียนแล้วก็กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นการศึกษาระยะสั้นจริงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า lifelong learning มันคือการศึกษาตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งเช่นเดียวกัน การศึกษาคือเสาหลักที่ค้ำยันสปีชีส์ ของมนุษย์อย่างเราครับให้สามารถที่จะ แผ่ขยายแล้วก็ครองโลกนี้ได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับโลกใบนี้แน่นอน แต่เราที่อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยเราเคยตั้งคำถามไหมครับ การเรียนการสอนเนี่ยนะครับ มันมีระบบการประเมินผล มันมีกรอบ มันมีรูปแบบมาอยู่ ทั่วโลกมีหมดครับ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ ครูอาจารย์นะครับ ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยมีสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำมีความรับผิดชอบนะครับ แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องไปศึกษาอยู่ในกรอบเพียงอย่างเดียว แน่นอนว่าสิ่งที่ครูอาจารย์สอนเราเนี่ยอย่าทำแบบที่ผมเคยทำเมื่อก่อนนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วก็แนะนำทุกๆคนให้ทำเนี่ยนะครับ ไม่ใช่น้องๆนักศึกษาเพียงอย่างเดียวนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ อยู่ภายใต้การเทรนนิ่งการฝึกฝนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เราได้พัฒนากรอบความคิดวิธีคิดของเราหรือเปล่า บริษัทส่งเราไป training เนี่ยเรา training เพื่อที่จะแค่เก็บชั่วโมง แล้วก็เอามาบอกบริษัทว่าไป training มาแล้วหรือเปล่า หรือเราได้พัฒนา mindset ของเรากรอบวิธีความคิดของเราเนี่ยมันขยาย มันเปิดหน้าต่างให้ตัวเราเองเนี่ยมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นหรือเปล่า ในระหว่างที่เรียนเนี่ย เราได้พัฒนา mindset วิธีการคิดของเราไหม ถ้าเราพยายามอย่างที่สุดนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามไปด้วยได้เรียนรู้ไปด้วยพัฒนาวิธีคิดของเราไปด้วย และสุดท้ายเราได้เกรด A ได้เกรดที่ดีเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย ไม่ว่าจะเรียนศึกษาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเราตั้งคำถามไปกับมันด้วย เราศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วย แล้วก็ได้ทักษะที่ติดตัวมา ทักษะนั้นไม่ใช่ทักษะที่ฟังแล้วก็เอาไปสอบครับ แต่เป็นทักษะที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองประกอบเส้นทางที่เราอยู่ในระบบการศึกษาไปด้วย สิ่งเหล่านี้ครับพอมันพัฒนาทักษะตรงนี้ไปด้วยมันจะได้สิ่งที่เรียกว่า critical thinking เรามีความคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ครูสอนมามันใช่หรือเปล่า ถ้าเราตั้งคำถามเราเคยที่จะไปค้นคว้าหาคำตอบด้วยตนเองไหม แน่นอนการเถียงครูก็จะมีคนบอกว่าเถียงไปแล้วคุณครูไม่ยอมรับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปัจเจกแล้วครับ ถ้าคุณครูก็ใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปเถียงเขาก็ได้ เราก็จะเรียนรู้ทักษะเพิ่มขึ้นนะครับว่าการที่จะอยู่บนโลกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกนี้ได้ด้วยการเอาชนะคะคานด้วยผิดหรือถูกเพียงอย่างเดียว เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่ฮะนี่คือสิ่งที่เรียกว่า lifelong learning เราได้เรียนรู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่คุณไปทำงานเนี่ยคุณก็จะต้องเจอคนที่มันไม่เหมือนคุณอีกเยอะแยะเลย คุณรู้อย่างหนึ่งคุณไปค้นคว้าหาด้วยตนเอง จนพบว่าสิ่งที่ครูสอนมันไม่ถูก คุณไปเถียงกับครูเอาเป็นเอาตายเลย จนคุณครูเกลียด คุณได้เรียนรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เวลาที่เราจะไปทำงานกับใคร เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเถียงจนเอาชนะเขา แต่สิ่งที่เรารู้ว่ามันถูกเราเก็บเอาไว้ก็ได้ เราสามารถที่จะนำเสนอไอเดียของเขาได้ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องไปฉีกหน้าเขา ไปทำให้เขารู้สึกอับอายขายหน้า เราได้เรียนรู้สิ่งนี้ในรั้วโรงเรียนหรือเปล่า หรือเราเรียนเพื่อที่จะเอาใบปริญญาเพียงอย่างเดียว ใบปริญญามีความสำคัญน้อยลงกว่าเมื่อก่อนแต่ก็ยังสำคัญอยู่ แต่ถ้าคุณขาดทักษะนะครับ mindset ที่คุณได้เรียนรู้ แล้วกลายเป็นทักษะที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตก็คือทักษะในการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย นี่คือสิ่งที่น่ากังวลมากกว่านะครับว่าเวลาที่คุณใช้ไปในรั้วโรงเรียน สิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราได้มาเพียงแค่ใบปริญญาหรือเปล่า แต่ทักษะอย่างอื่น เราจะต้องมาหาเอาหลังจากที่เราออกมาจากนอกรั้วโรงเรียน นอกรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว เพิ่งจะมาพบเจอว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีทักษะอย่างอื่นมากมายเลยที่จำเป็นมากกว่าใบปริญญาแล้วก็เกรดมากมายนะฝากไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือเป็นคนทำงานแล้ว lifelong learning คุณพัฒนาทักษะนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณได้จริง ๆ หรือยัง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์